สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศิลาลาดยินดีต้อนรับคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ข้อมูลพื้นฐานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศิลาลาดสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ที่ตั้งเลขที่ หนึ่งร้อยสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลกุง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ รหัสไปรษณีย์ สามสามหนึ่งหกศูนย์ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ทิศเหนือติดที่ว่าการอำเภอศิลาลาด ทิศใต้ติดสถานีตำรวจศิลาลาด ทิศตะวันออกติดด้านหน้าที่ว่าการอำเภอศิลาลาด ทิศตะวันตกติดลำน้ำเสียว ปรัชญา คิดเป็น คู่คุณธรรม วิสัยทัศน์จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเท่าเทียม อัตลักษณ์มีจิตอาสาอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์มีคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการพัชรีวรรณ ศรีมะขัน ผู้อำนวยการสถานศึกษาบุคลากรทั้งหมด สิบสอง คน ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู หนึ่ง คน พนักงานราชการ หก คน พนักงานจ้างเหมาบริการ สี่ คน ศูนย์การศึกษาตำบลในสังกัด ศูนย์การศึกษาตำบล กุง ศูนย์การศึกษาตำบล คลีกลิ้ง ศูนย์การศึกษาตำบล โจดม่วง ศูนย์การศึกษาตำบล หนองบัวดงการจัดการศึกษาให้กลุ่มเป้าหมายและผู้รับบริการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาส หนึ่ง ถึง สี่ กลุ่มเป้าหมายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า คน งบประมาณรวมทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาต่อเนื่อง โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบล ทั้ง สี่ แห่ง ได้ดำเนินโครงการจัดกิจกรรมอบรม ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมการรู้หนังสือ เป้าหมาย เจ็ดสิบสาม คนงบประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่ บาท สอง การพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอบรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ เป้าหมาย สามสิบ คนงบประมาณ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ขึ้นไป เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน งบประมาณ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย บาท สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน งบประมาณ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย บาท สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สิบเก้า คน งบประมาณ หกพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท ห้า การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย สิบเก้า คน งบประมาณ หกพันสามร้อย บาท รวมเป้าหมาย ห้าร้อย คน รวมงบประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท สาม การศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย หกร้อย คน สอง บ้านหนังสือชุมชนเป้าหมาย หกร้อย คน สาม หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย เป้าหมาย สองร้อย คน สี่ อาสาสมัคร ส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย แปดสิบ คน ห้า ห้องสมุด เคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดเป้าหมาย สองร้อย คน หก กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่ายเป้าหมาย สองร้อย คน สี่ ผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนดังนี้ หนึ่ง โครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสมรรถนะทางกาย จิตสมองของผู้สูงอายุรุ่นที่ หนึ่ง เป้าหมาย หกสิบ คน งบประมาณ สามพันแปดสิบ บาท สอง โครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสมรรถนะทางกาย จิตสมองของผู้สูงอายุรุ่นที่ สอง เป้าหมาย เจ็ดสิบหก คน งบประมาณ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาท สาม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชนสำหรับประชาชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์ และออฟไลน์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมาย สามสิบ คน งบประมาณ หกพันหกร้อย บาท สี่ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ค้าขายออนไลน์เป้าหมาย สิบหก คนงบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท รวมเป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน รวมงบประมาณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาส หนึ่งถึงสี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศิลาลาดได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศิลาลาดจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีศักยภาพ รองรับการเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคปัจจุบัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศิลาลาดขอขอบพระคุณครับ